โอ้แย่งกันกินใหญ่เลย มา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 โอ้ กินเยอะๆนะ ไปอยู่ที่นู่นอย่าดื้ออย่าซนนะ อร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย โอ้ยช่วยช่วยช่วยดีใจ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 โอ้ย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 มาแย่งกินดอกพ่อใหญ่มาแย่งกินดอกเออกินนะกินนะ ไปเออ หนูกินเดี๋ยวไม่ทันพี่เขา พี่เขากินนมใหญ่เลยขายนมขึ้นสะพานดิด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 เย็ดตุ๊ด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  โอ้ยมาหามาหานี่ อ่ะ อ่ะ โอ้ยหิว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  ช่วงเช้าค่ะช่วงเช้า อร่อยใหญ่เลย นะโอ้ยมาหามาหา ตีตูดมันหน่อยให้น้องกินนมด้วยให้น้องกินนมด้วย โอ้มาหามาหามาหา เออ แก๊งจอมชน จริงจริง อร่อยอร่อยกินนมค่ะกินนม มาใครมาหา ใครอยากมาหาดึงดึงดึงนู่นนู่นนู่น แล้วส้นไหลละนู่นนะ ออกไม่ได้แล้วเสียใจด้วยโดนล็อกแล้ว อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอ้าวใครมาหาเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โอ้ อืม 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 มาขึ้นมาเร็วเออดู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 ขึ้นนะขึ้นนะเออโอ้ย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 ใครจะลงใครจะลงใครจะลง หนูกินเยอะๆนะ หนูกินเยอะๆนะ แก๊งอลหม่าน แก๊งอลหม่าน จะไปไหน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 เนี่ย อ๋อจำมัมจำมัมจำมัม มา ขึ้นนะ เร็ว ปึ๊ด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 ขึ้นมา เอาดึงดึงดึง เร็ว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  เร็ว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  ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ย ใครล่ะเนี่ย มาหาแต่เช้าเนี่ย แป๊ว คุณนายเล็ด นี่เลย อีตัวที่สังหารน้องไปหนึ่งตัวเนาะ <laughs> อะไร มาแลบลิ้นแต่เช้ารางวัลนี่ เดี๋ยวก่อน ให้ดูน้องหนูก่อน กินนม กินนม เข้าคิวกินนม อันนี้เรียกเข้าคิวแล้วแย่งกินนม <laughs> ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน ตะขบค่ะ ตะขบ ตะขบ ตะขบมาแล้ว ผลไม้ตอนเช้า อ่ะ เร็วเร็วเร็ว กินตะขบเร็ว เดี๋ยวไม่ทันพี่ เดี๋ยวพี่แย่งกินหมด เออ กินตะขบเร็ว เออ นั่นละ หนูตะขบ หนูตะขบ มา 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 อ่ะ หนูตะขบ อ่ะ หนูตะขบ อ่ะ หนูตะขบ อ่ะ มา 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 น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ โอ้ โดนตัวหน่อยนิดนึง สะดิดสะดิ้ง ตีหัวตีหนึ่ง แกะได้ไหม เออ โอ้ย ไม่ถูกใจเลย จะกินอะไรดี ไม่ถูกใจหนูเลยเนี่ย หนูตะขบ หนูตะขบ แฉบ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  ว่าไง มาหานี่ เอ้ย มาหา มาหา อ่ะ กินนมยัง หนูกินนมยัง นี่ ลูกพี่มาแล้ว อย่าตุ๊ด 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 เล็งขึ้นสะพานอย่างดีเลย อ่ะ ตุ๊ด ตุ๊ด อย่าตุ๊ด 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 นู่นลงทางนู้นด้วย มาแล้ว มาแล้ว กำลังจะลงแล้ว ดึง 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 นั่น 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 น่ะ โอ้ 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 ซ้ำเถอะ เอาเร็ว เร็ว เร็ว ขึ้นมา สวน สวน โทรศัพท์สะดุด ชวน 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 นู่น ลูกพี่อยู่ฝั่งโน้น แล้วขึ้นไปทำอะไรนู่นน่ะ ข้างบนนู่นน่ะ นี่ อะเดิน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  อะเดิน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 อะเดิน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 อะเดิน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  โอ้โอ้โอ้แย่งกันกินใหญ่เลย โอ้ยน่ารักฟุ้งฟิงน่ารักฟุ้งฟิงให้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  เลิกกวนแล้วกินซะ อ่ะหนูเข้าไปกินกับพี่เขาสิอ่ะเข้าไปกินกับพี่ค่ะไปเออ เข้ามากินกับพี่ค่ะ เดี๋ยวหนูกินไม่ทันค่ะ เออ อืม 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 อันนี้ลูกป้อนค่ะ ลูกป้อนลูกค้าสั่งไว้ ช่วงเช้าค่ะ ตอนนี้ช่วงเช้ากินอาหารนู่น ลูกพี่ฝั่งนู้นสงสัยนู่น ลูกพี่อยู่ฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่น มาหานี่คะ เอ๋ยมาหามาหา ไปกินนมดูน้องกินนมนะกินนมตอนเช้าแล้วหนูจะได้แข็งแรง อ่ะ อร่อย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 อุ๊บมาแล้วไต่สะพานขึ้นมาแล้ว ดึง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 อ้วนจำบำจำบำจำบำบึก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  อืมอืมอืม อ้วนจำบำจำบำจึกบึบจึกบึบ อ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาโอ้โอ้ดูดูดูไต่สะพานลงนู่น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  เร็ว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  แค่อิ่มแล้วนู่นนู่นนู่นมาทางลัดมาทางลัดนู่นมาทางลัด ผิดกฎนะน่ะมาทางลัดน่ะ <laughs> บายบายอ้าวกินนะไม่ได้แล้วบายบายแล้วโอ้ยค่อยๆลงค่อยๆลง เออ บายบายนะ เริ่มลงแล้วค่ะ เดี๋ยวอิ่มแล้วเดี๋ยวลงไปนอนแล้ว สว่างแล้วสว่างแล้วมองแล้ว บายบาย เอาเอาวิ่งแป๊บเดียวถึงจับกล้องไม่ทัน บ๊ายบาย ล็อกประตูก่อนค่ะ ต้องล็อกสองชั้น อึ๊บ